ขอต้อนรับสู่ World Dog Surfing Championship สองพันยี่สิบสาม หรือการแข่งขันเซิร์ฟบอร์ดของเหล่าน้องหมาชิงแชมป์โลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม ณ หาดลินดามาประเทศสหรัฐอเมริกา ที่เป็นการรวมตัวของเหล่าน้องหมาจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งไซส์เล็กปราดเปรียวและไซส์ใหญ่จอมพลัง เพื่อให้พวกเขาได้มาอวดลีลาพิชิตการเป็นยอดนักเซิร์ฟบอร์ดในหลากหลายประเภทการแข่งขันแล้วแต่ความถนัด เช่น สายสมรรถนะวัดกันที่ระยะทางไกลสุดก็คว้าแชมป์ไป สายสวยไม่ถนัดเหนื่อยก็สามารถโชว์ท่วงท่าและเครื่องแต่งกายขณะทรงตัวบนเซิร์ฟบอร์ดได้เหมือนกัน ใครเก๋กูดกระแทกจุยกรรมการก็มงลงเป็นอันว่าจบ หรือสายเทพชอบความท้าทายแบบแพ็คคู่บนเซิร์ฟบอร์ด ระหว่างนายรักกับน้องหมา หรือสองน้องหมาคู่หูก็มีให้ประกวดประขันเหมือนกันนะจ๊ะ ส่วนผู้ชนะก็จะได้รับถ้วยหรือเหรียญรางวัล ใบประกาศเกียรติคุณพร้อมกับเงินสด ส่วนผู้เข้าแข่งขันที่ไม่ติดอันดับท็อป สาม เลยก็จะได้รับของเล่นปลอบใจแทน แต่บรรดานายรักและเหล่าน้องหมานักกีฬาทุกคนทุกตัวบนเซิร์ฟบอร์ด จะต้องผ่านเกณฑ์ด้านอายุ ความชำนาญ และสุขภาพ รวมถึงมีอุปกรณ์คู่ใจและชุดกีฬาที่ได้มาตรฐานตามเงื่อนไขเสียก่อน ถึงจะมีสิทธิ์ลงแข่งขันได้ ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยบรรยากาศระหว่างการแข่งขันเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมา เต็มไปด้วยความน่ารักตะมุตะมิและความสนุกสนานของเหล่านักกีฬา และบรรดากองเชียร์ที่เดินทางมาให้กำลังใจกันจนแน่นหาด ถึงแม้ว่าการแข่งขันจะต้องการผู้ชนะ แต่วัตถุประสงค์หลักของการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ก็เพื่อส่งเสริมกีฬากระดานโต้คลื่นให้เป็นที่รู้จัก ช่วยระดมทุนให้กับองค์กรการกุศลที่ช่วยเหลือน้องหมาและสิ่งแวดล้อม นอกจากนั้นแล้วยังเพื่อสร้างความสนุกสนานและเชื่อมสายสัมพันธ์ระหว่างน้องหมากับนายรักด้วย การแข่งขันจะถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี แต่สถานที่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ และจากสถิติ แปด ปีที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะมีผู้สนใจเข้าร่วมการแข่งขันเพิ่มมากขึ้นในทุกปีด้วยนะครับ